สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเอาบรรยากาศสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดจันทบุรีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายจันทนิมิตรนะคะ จุดบ้านลาวสุดเขตของจันทนิมิตรค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังมานะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเก็บบรรยากาศตอนรถวิ่งด้วยนะคะ ถ่ายบรรยากาศตอนรถวิ่ง แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูปลา ถ้าจะเดินไปข้างหน้านี้ก็คงไม่เดินแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลารถเขาวิ่งเขาแบบเขาเบรกไม่ค่อยได้ มันก็จะต้องวิ่งเร็ว เดี๋ยวเราก็จะเปียกเราจะไม่ไปนะคะ เราก็จะยืนเก็บบรรยากาศตอนรถวิ่งตรงนี้นะคะ เพราะว่าน้ำเขาเริ่มมาเยอะแล้ว ตอนเย็นรู้สึกว่าน้ำเขาจะมาเยอะกับช่วงบ่ายๆนะคะ เอาบรรยากาศตอนรถวิ่งตอนนี้ เพราะทางนู้นน้ำไหลไปนะคะ ถ้าเขาวิ่งเลนนู้นเราจะไม่เปียกนะคะ ถ้าเขาวิ่งเลนนู้นเราจะไม่เปียก เดี๋ยวเราเดินมากะว่าจะดูปลาสักหน่อยไม่มีปลาสักตัวเลย จริงๆแล้วทางนู้นมันจะเป็นคลองแม่น้ำจันทบุรีนะคะ มันเป็นคลองใหญ่คลองแม่น้ำจันทบุรีจริงๆแล้วน่าจะมีปลาเยอะนะ แต่ไม่เห็นปลาเลย เดี๋ยวเวลาน้ำเข้ามาเต็มถนนทั้งแถวทั้งหมดนี่เนี่ยค่ะ ตรงนู้นน้ำจะเชี่ยวมากเลยนะตรงที่รถวิ่งกำลังจะถึงนั่นนะคะ นะบริเวณที่แห้งๆตรงนั้นน่ะ ถ้าเขาข้ามมาจริงๆอ่ะ มันจะเชี่ยว ว้าว <laughs> เกือบนึกว่าเขาจะไม่เบรกให้เรา เราไปเดินทางนู้นดีกว่า รถคันใหญ่มาเดี๋ยวเขาไม่เบรกให้เราเดี๋ยวเราจะเปียก เราจะเก็บบรรยากาศนะคะ <laughs> เขาจะเบรกให้เราไหม
หนาวไหมครับ
ค่ะไม่หนาวค่ะ <laughs> เจ้าหน้าที่มาหนาวไหมคะบอกว่าไม่หนาวค่ะ เราอยากจะรู้ ว่ารถยนต์แต่ละคันเนี่ยเขาจะเบรกให้เราไหมด้วยนะ เจ้าหน้าที่เขาถามว่าหนาวไหมครับบอกว่าไม่หนาวค่ะ นู้นทางนู้น นู่นน้ำคลองอยู่ไกลๆนั่นมองคือเป็นคลองนะคะคลองแม่น้ำจันทบุรี เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศตอนรถวิ่งผ่านๆแต่ละคันนะคะ นี่ รถคันนี้สูงไม่เป็นไรเขาเบรกได้แต่เขาไม่เบรก เราจะเอาบรรยากาศตอนน้ำท่วมนี้เราจะได้ล้านวิวของเขาไหมเนี่ย เราก็จะเดินอยู่บริเวณนี้แหละเราไม่ไปไกลหรอกเพราะว่าไปทางนู้นอะ ถ้าน้ำข้ามมาแล้วเวลารถวิ่งมันจะเชี่ยวไง บรรยากาศตอน6 โมงกว่า ของวันที่29นะคะ น้ำเขาก็จะลง ที่ป่ามังคุดป่านี้ทั้งหมดเลยเป็นแต่มังคุดล้วนๆเลย ทางนี้ก็มังคุด เก็บบรรยากาศรอบๆ สถานการณ์น้ำท่วม ไปดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูฝั่งทางนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปทางนู้นดีกว่า พาเพื่อนๆเดินไปทางนู้นนะคะ หน้าบ้านก็อยู่ตรงนู้นนะคะตรงต้นไม้สูงๆอ่ะ รถเจ้าหน้าที่ เข้าไปตรวจตาด้านใน เพราะว่าข้างในมีบ้านหลายหลังนะอ๋อนึกว่าเขาจะเข้าข้างใน เขาวิ่งมาตรวจตาดูน้ำ เก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศ เจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่แถวบ้านนี่แหละค่ะ จะพาเพื่อนๆเดินชมไปด้านหน้านะคะตรงเข้าไปก็ออกถนน เอ้ยไม่ใช่ออกเข้าตัวเมืองจันทบุรีนะคะ หน้าบ้านก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังรอลุ้นตรงเนี้ยน้ำจะข้ามมาเมื่อไหร่ ถ้าข้ามมาเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวเก็บของ บริเวณนี้ยังไม่ข้ามนะคะตรงหน้าบ้านยังไม่ข้าม ตรงหน้าบ้านยังไม่ข้าม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรถ่ายให้เพื่อนๆรับชมกันหรอก จะถ่ายสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะเอาคลิปปังๆกับน้ำท่วมกับเขาได้ไหมเนี่ย นี่ตรงนี้เขาข้ามมาแล้ว บริเวณนี้น้ำข้ามมาแล้ว แต่แถวบ้านยังไม่ข้าม ก็รอลุ้นกันว่านะตรงหน้าบ้านเขาจะข้ามเมื่อไหร่ ถ้าว่าตรงหน้าบ้านข้ามมาเมื่อไหร่ก็คือเตรียมตัวเก็บของเพราะว่าตรงหน้าบ้านเขาจะสูงถนน หมดคือบริเวณนี้เขาจะต่ำไง นี่ก็สวนทุเรียนที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูบ่อยๆแหละ ส่วนข้างในนั้นก็จะเป็นคลองนะคะจะมีบ้านอยู่ประมาณ10 กว่าหลัง นู่น นู่นมองไกลๆนู่นมองเห็นนะคะเดินลุยน้ำมันเข้าไป ข้างในนั้นจะมีบ้าน10 กว่าหลังนะคะ เดินมาทางนี้ ถ้าตรงไปเลยก็ลงคลองเลยนะคะจะเป็นคลองแม่น้ำจันทบุรีเลย พาเพื่อนๆเดินชมอยู่บริเวณนี้นะคะ สวนมังคุดล้วนๆนะคะ ข้างในก็มีบ้านอยู่10 กว่าหลัง ตรงเข้าไปก็ลงคลองเลย จังหวัดจันทบุรีตอน6 โมงกว่านะคะ 6:40 แล้วตอนนี้ เป็นน้ำทะเลเลย อันข้างในก็มีบ้านอยู่3 หลังนะคะอยู่ด้านใน นั่นนะคะ เก็บบรรยากาศขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะได้ต่อคลิปหน้าใหม่นะคะ